ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มาเข้าสู่ Toilet Time ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคงได้นั่งบัลลังก์นี้ในทุกๆวันเหมือนกับข้าพเจ้า วันนี้ในฐานะที่รับใช้ชาติมายาวนาน เราจะมอบเกียรติอันสูงสุดให้กับส้วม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  <laughs> เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่มันแบบสุด Amazing มาก ๆ เลย นั่นก็คือ Toilet Time นั่นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กด play เลยจ้า โอ้โห เต็มหน้าเลย <laughs> เข้ามาในเกมปุ๊บเราก็จะมี start ตรงนี้ เริ่มต้นตรงนี้นะ เราต้องเก็บ 10 point เพื่อจะได้กุญแจดอกนี้นะ ซึ่งมันจะพาเราไปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน มีที่ดูดซ่วมต้องเก็บ 66เหรอ โอ้เยอะจัง โอเค กดเริ่ม มาแล้ว3 2 1 It's Toilet Time เอาไป โอเคผู้ชาย ปุ้ย อะไรอะวัดทำไมมันเร็วจังอะเราต้องบริหารจัดการส้วมนี่เองนะฮะ เอาละเอาใหม่สิ เข้ามาปุ๊บ เอาละ มาแล้ว มาแล้ว อะไรอะล้างมือ อ๋อ ให้ล้างมือให้ไว โอ้โห ทุกอย่างนี่มากับเวลานะเนี่ย โอ้ my god เอาอ๋อ เราต้องไปบี้มัน โอ้ my god แมลงสาบด้วยทุกคน โอเค ไป รีบเข้าไปเดี๋ยวขี้แตก ขี้แตกอยู่หน้าห้อง โอ้ยมันไปเร็วว่ะทุกคน โอ้ เอาเหรอ กดผิด <laughs> เราต้องหาส้วมที่ไม่มีคนนะครับเอาละครับ3 2 1ตั้งสติ อ๋อล้างมือล้างมือ โอ้โห สกปรกอะไรขนาดนี้เอ้ย นี่ โอเค ห้องว่าง ห้องว่าง ได้แล้ว โอเค โอ้ ต้องดึงทิชชู่ออกมา โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไหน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 นี่ บี้เลย เอานิ้วนี่นะ บ้าปะเนี่ย สกปรกมาก โอเค ตอนต่อไปคือ อ๋อ ปิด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  ถูกไหมอ่ะอ๋อ ระดับน้ำอย่าให้มันร้อนไปอย่าให้มันเย็นไปโอเค เข้าใจละ พี่ยังงงอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรียนรู้ไปด้วยกัน เฮ้ย ยังไง อะไรวะเนี่ย ทำยังไงอ่ะ ให้ทำอะไรเนี่ย มันเร็วอ่ะทุกคน โอ้ย โอ้ มันจะเร็วขึ้นทุกคน โอ้ มันต้องเขย่าโทรศัพท์ไง พี่ไม่ได้เล่นในโทรศัพท์ทุกคน พี่เล่นในคอมไง เข้าใจเข้าใจเข้าใจละ อ๋อ ลุง โอเค เป็นไงบ้าง เอ้า ผ่านไหมอ่ะ อ๋อ ผ่านผ่านผ่าน โอ้ย ดึงลงมา เอาละครับ ผ่านแล้วครับ ยาวๆไป ยาวๆไป โอเคขวาขวา ทันไหมอะทันอยู่เอาละเร็วอีกแล้วเร็วอีกแล้ว เอ้ยทิชชู่ทิชชู่ลากทิชชู่ไปทำไมเนี่ย โอ้โห เวรกรรม ฮ่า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 เอาล้าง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 โอ้โหไปจับอะไรมาวะเนี่ย เฮ้ยไม่อยากนึกเลย ทุกคนเข้าใจไหมตรงนี้คือเวลาเนี่ยเสียงมันจะดังใช่ไหมทำเป็นแบบเหมือนจะมีเสียงอะ <coughs> บุ๋ง เอาละครับตรงนี้เราก็มาเล่นในโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อมันจะได้ผ่านได้นะ เสียงเกมนี้นะครับมันก็คือเป็นมินิเกมนะครับสำหรับห้องน้ำ ดึงมา เร็วมากเร็วมากทุกคน โอเค <laughs> กำลังตกใจอยู่ โอเค3 3 3มาออกมา นี่ จะอ้วก ต่อไปต่อไป โอเคหาห้องน้ำที่มันว่าง นี่โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไม่ได้เกือบไม่ได้5 5 5ดึงมาได้อยู่ ทิชชู่หมดแล้วกรุณาเติมด้วย ล้างมือ ไปจับขี้มาใช่ไหม โอเค6 7โอเค พอดี เย่ผ่าน7แล้วนะครับ8แล้ว level up โอ้โหเกือบไม่ทันนะ โอ้โหไม่มีสีทุกคน มันไม่มีสีมาให้สีอุ้ย2ตัวโอ้ my god เร็วมาก เอาละเอาได้นี่ไงได้มาแล้วได้มาแล้ว มันต้องเล่นในโทรศัพท์มือถือถึงจะได้ นี่ไงโอ้โหเปิดรัวๆเลยเจ๋งมากเจ๋งมาก นะครับส่วนของเราก็ตอนนี้ก็อัปเดตแล้ว <laughs> อัปเกรดแล้วนะครับผม ปุ๊บปุ๊บ ส้วมหรืออะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เก็บมาจากส้วมนี่นะ โอ้ my god ไม่เอาไม่อยากเข้าละคอลเลกชันตรงนี้ เพิ่มมา3อ๋อ เราต้องเก็บมาจากส้วมใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god อ้ายน่าอร่อยจริงๆ โอเค อะไรอ่ะเฮ้ยมันเร็วอ่ะทุกคนเร็วจัด ทำไม่ทัน ไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคนยังไม่ทันได้ดูเลย อะไรวะเนี่ย ให้เราเลือก บ้าปะเนี่ยโอ้ยอย่างวะเนี่ยเอาลูกอีกแล้ว โอม โอ้ ลุงนี่ก็น่าตกจัง อะไรเนี่ยโอ้โห ตกใจโอ้ my god โอ้โหปลาหมึกก็มาครับใครกินเข้าไปวะเนี่ย หรือว่ามันมุดเข้ามา ปลาหมึกเนี่ยนะโอ้โหไม่มีที่ไปใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆระวังด้วยนะเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย ต่อไปไม่ใช่มีงูนะมันจะมีปลาหมึกด้วย <laughs> ตัวอะไรเนี่ยไอตัวที่มันมุดเข้าไปในดินน่ะ เรียกว่าอะไรไม่รู้นะ โอเคไม่รู้ตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะต่อไปเขาก็มีไดโนเสาร์ด้วย โอ้โห ตายละตายละปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคฝั่งขวาสุด แหมดูทันนะ นี่ มีการยกขาขึ้นด้วยนะทุกคน ดูให้ดีนะดูให้ดีนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้ปลาไอ้เด็กบ้าเอ้ยแกทำอะไรวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ย ผ่านโอ้ my god ขอบคุณขอบคุณส้วมที่รัก เกือบไปแล้วทุกคนเกือบไปแล้ว ผู้ชายไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ <laughs> ใครยกเท้านี่เดี๋ยวจะตบให้นี่ เกือบไม่ผ่านนะเมื่อกี้อันนี้กี่ตัว3 4อุ้ย เฮ้ยไม่ทันนะเท่าที่ดูนะครับเกมเนี่ย พยายามจะให้ดูโฆษณาอย่างเดียว <laughs> พยายามจะไม่ให้เราผ่านเลยนะเนี่ยใครที่เล่นเกมนี้แล้วไม่หัวร้อนก็ถือว่าโชคดีนะถือว่าเก่งจะผ่านไหมวันเนี้ย อะไรอะไรโอ้ย พิรันย่าเหรอโอ้ยเสียวตูดเลยทุกคนโอ้ตายละจังหวะนี้จังหวะนี้โอเคอยู่ฝั่งซ้ายสุดแหมง่ายง่ายเฮ้ยเหลืออีกสองเหลืออีกสองเอาให้ได้ลุงลุงลุงโอ้ร้อนร้อนร้อนโอเค โอเค ลุงนี่ก็ไม่ค่อยจะปกตินะเอ้า ได้แล้วครับทุกคนโอ้โหกว่าจะได้มาโอ้ my god เอาแล้วครับใครที่ประทับใจกับเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับว่าพี่หนูชอบมากเลยค่ะ อะไรก็ว่าไปนะครับส่วนพี่ก็ขอบายแล้วกัน <laughs> ปวดแล้วโอ๊ยไปก่อนนะทุกคนโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย